โอเคไม่มีใครเอาด่านมานะ quest เราคือ พังตะขอ3เมื่ออยู่ใน ระยะเสียงหัวใจ แต่ว่าเราเจอใครยังไม่รู้เลยตอนนี้ ตัวอะไรวะ พังก่อนเอา quest <laughs> หน้าไง ตัวอะไรอ่ะ เวสเกอร์ เวสเกอร์เวสเกอร์ โอ้ตีเลย โอ้ แล้วมันดักทาง <laughs> แล้วมันดักทางเลยแค่นั้น
I'll see you dead.
เวสเกอร์ดักทางเลย
Just start.
จะตายก็ได้แต่ขออีก2ตะขอนะเพื่อน ขออีก2ตะขอ โอเค อุ้ยโอ้โหโอ้โห กระเด็นโคตรไกล โอเค ไปลีออนวิ่ง อยู่ตรงนี้ก็ได้นะ ใจเย็นเพื่อนฟอร่า ขอบคุณครับ โอเคเหลืออีกอันเดียว อันนี้ก็น่าจะได้ปะ เราอยู่ในเสียงหัวใจอยู่ โอเค quest เสร็จ เออ โดนไปก่อน แต่มันยังไม่อุ้มเพื่อนนะอ๋ออุ้มละ แขวนไปแล้วโอ้พีดีออนมาอีกแล้วโอเคไปครับ ที่โทเทมไฟ พังอย่างเดียวอะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราต้องกลับไปช่วยลีออนนะครับ เราเดี๋ยวพังโทเทมไฟก่อน โอเคมีเพื่อนไปช่วยละ โอ้โหล้มอีกแล้ว เอ้า กดผิด โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่า ไม่น่าจะรอด โอเคมันไล่อยู่ ฮิวก่อนก็ได้เพื่อนมา นึกว่ามันเห็นนะเมื่อกี้ วิ่งหน้าตรงมาเลย โอ้ยโดนอีกแล้ว เพื่อนน่าจะตายแล้วครับ แบบนี้ไม่ดี แบบนี้ไม่ดี ยัง4เครื่องอยู่เลย อุ้ย กระโดดเลย ระเบิดแตกด้วย โอเค แล้วไปเลยครับ โอเค ถือว่าดูดีอยู่ แต่แต้มน้อยมากเลย แต้มน่าจะไม่เยอะครับเกมเนี้ย คือเราแทบไม่ได้ปั่นเลย มันปั่นไปได้เครื่องเดียวอะ แต่ quest เราเสร็จนะ 50,000 อ๋อ 70,000 70,000 อยู่ เพราะว่ามันมีของ อ๋อ มีเค้กด้วย แล้วก็มีปาร์ตี้เลือดสาดด้วย KGG ไปครับ เวสเกอร์ ชอบช้ำมาด้วย โอเค เจอกันใหม่ครับ